สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ วันนี้รีวิวอีกคันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ Toyota Revo ตัวนี้ เข้ามาทำหุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นครบชุดนะครับ อันนี้เป็น ลวดลายการเย็บรุ่นใหม่ของคาร์ไบโปรดักต์นะครับ ใหม่ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายขั้นพื้นฐานให้ก่อนนะครับ ว่ารถในรถหนึ่งคันของ ผลิตภัณฑ์ของคาร์ไบนี่มีอะไรบ้าง มีหุ้มเบาะ มีเบาะแคป มีปูพื้น มีผ้าใบปิดกระบะ แล้วเรารวมถึงทำแผงโค้งแผงข้างอะไรให้เนี่ยนะครับ สีแล้วแต่จะเลือก คันนี้ลูกค้าเลือกสีดำด้ายแดง นะครับ เย็บแบบรุ่นใหม่ รุ่นใหม่เป็นแบบไหนนี่ครับ คือเราจะออกแบบดีไซน์ของทางร้านเองนะครับ ว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเดินตะเข็บแบบเป็นอย่างนี้นะฮะลงไปแล้วก็นี่แบ่งงานลงอย่างนี้ แล้วก็เป็นเส้นนี่นะครับ นี่งานสวมนะครับ แต่เราตัดตรงรุ่นของรีโวสวมทับของเดิม เพื่อที่จะรักษาของเดิมไว้ของเดิมเนี่ยรถเป็นเบาะผ้านะครับ แต่เราตัดตรงรุ่น พอเราใส่เข้าไปปุ๊บนี่นะฮะถ้าเป็นงาน เรียบร้อยนะครับ งานก็จะเข้ารูปแบบนี้นะครับ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับนี่นะครับ นี่คืองานสวมของคาร์ไบรท์โปรดักต์ซึ่งเป็นหนังตัวหนา 1 มิล ประกบฟองน้ำ 5 มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด และใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยเป็นด้ายเย็บเห็นไหมครับนี่ด้ายไนล่อนคืออย่างนี้นะครับ บางเจ้าก็ใช้ผลิตภัณฑ์ราคาถูกก็ได้ใช้ด้ายสปันสำหรับเย็บผ้าเอามาเย็บเบาะความคงทนก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นงานเกรด A ของทางร้านเนี่ยนะใช้ หนังตัวหนา รองด้วยผ้าทีคอร์ดนะเสร็จแล้วใช้ด้ายไนล่อนเย็บนี่ใช้ได้หลายปีนะครับคำว่าหลายปีนี่บางคนจะได้5 6 ปี 7 ปี 8 ปี บางคนก็ อาจระยะสั้นขึ้นมายกตัวอย่างเช่นการใช้งานของรถแต่ละคนไม่เท่ากัน หนังลามิเนตคือยังไงครับเนี่ยอย่างนี้ครับฟองน้ำ1มิลประกบฟองน้ำ5มิลนะฮะและลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าข้างหลังตัวนี้แหละครับนะฮะเขาเรียกว่าผ้าทีคอร์ดเพื่อต้องรับแรงซับ นะครับฉะนั้นคนที่มีน้ำหนักตัวนะฮะเป็น100 กิโลก็แล้วแต่ลองนั่งลงส่วนตรงนี้ ถ้าใช้ได้ดีคุณภาพหนังดีนะฮะในการปีแตกอย่างเงี้ยนะฮะปีแตกออกข้างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงมาก นะแต่ถ้าใช้คุณภาพต่ำนะบางทีออกรถแล้วมาเขาแถมเบาะหนังให้นะครับเห็นไหมฮะมันจะปีกันตรงเนี้ยนะครับเกือบทุกเจ้านะครับแต่ถ้างานมาตรฐานปัญหานี้ก็จะตัดไปนะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานของคาร์ไบโปรดักต์ อ่ะตอนนี้เรามาดูงานของ เบาะแคปนี่นะครับเราทำนั่งพิงเอียงแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยเป็นฟองน้ำเหลืองๆเกรดเดียวกับตัวทำเบาะด้านในเลยที่เป็นของโรงงานประกอบรถยนต์แล้วก็ข้างในเราจะวิ่งเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างในเลยนะครับโครงในนี่อยู่ในแล้วก็ฉีดโมขึ้นมานะครับได้เป็นชิ้นตัวพิง1ชิ้นแล้วก็ตั้งแยกตัวนั่งออกมาเป็น2ชิ้นแยกซ้ายแยกขวานะครับฟองน้ำฉีดไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่ฟองน้ำธรรมดา ฟองน้ำฉีดที่ขึ้นโมขึ้นมานะครับในกรรมวิธีของโรงงานประกอบรถยนต์คือหลักการเดียวกันนะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงว่าคุณภาพของฟองน้ำฉีดนั้นต่างข้างนอกยังไงอายุการใช้งานได้ขนาดไหน อายุการใช้งานนี่เท่ากับเบาะหน้าเลยนะครับหนังที่ใช้ก็ขึ้นอยู่ว่าใช้งานเป็นแบบไหนแต่ที่ทางร้านเนี่ยทำมาร่วม20 ปีนะครับเบาะแคปไม่มีกลับมาแก้ไขแม้แต่ชุดเดียวนะครับหมายถึงว่ายังใช้งานและต่ออยู่กับรถยาวๆเลย ข้างหลังเนี่ยนะครับ เปิดเอาเครื่องมือได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวผมให้น้องช่างเนี่ยเขาเปิดดูเปิดจากหลังมาหน้านะครับเราทำสัญลักษณ์ไว้มุมตรงนี้เวลาดึงจริงเนี่ยนะฮะมันดึงไม่ออกแต่ว่าเราต้องใช้แรงนะครับเปิดนี่เปิดจากหลังมาหน้าเปิดอย่างนี้ครับ เนี่ยดึงจากหลังมาหน้านะครับพอเปิดปุ๊บใช้แรงนิดนึงขึ้นมาอย่างนี้ก็สามารถเปิดเครื่องมือได้ตรงนี้เราใส่เป็นบานพับนะก็มีการยิงสกรูยึดซ้ายขวานะครับแยกส่วนอยู่ฝั่งโน้นก็เปิดฝั่งโน้นอยู่ฝั่งนี้ก็เปิดฝั่งนี้นี่พอเสร็จแล้วกดไปอย่างนี้ นะท่านไม่ต้องห่วงว่าเบรกแล้วมันจะเบรกหล่นนะขับรถไปต้องคอยระวังลูกหลานนะฮะนอนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะกลัวมันจะหล่นนะครับอันนี้เบาะแคปเราทำให้นั่งสบายโดยหลังเอียงนะฮะและข้างๆนี่ทำให้มันเชิดขึ้นอย่างนี้ครับนี่เหมือนอย่างนี้นะฮะหลักการของรถมันก็เชิดขึ้นนะแต่พื้นที่ในแคปเนี่ยมันพื้นที่จำกัดนะครับถ้าเราทำให้มันนั่งสบายมากกว่านี้นะขามันก็จะติดนะครับก็ต้องเอาหาสัดส่วนที่ลงตัวกันนะครับส่วนมากคนใช้รถแคปก็พ่อครับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะฮะเวลาเดินทางกันกำลังสร้างตัวเองฉะนั้นคนที่ใช้รถแคปอยู่เนี่ยก็ต้องมองถึงประโยชน์คุ้มค่าในการใช้งาน ทางร้านเรานะครับคิดผลิตภัณฑ์ก็ต้องคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียนะครับบางคนเน้นราคาถูกอย่างเดียวแต่คุณภาพใช้ได้ไม่นานนะลองคำนวณดูเลยครับนะอีกอันหนึ่งพอค้ากำไรเกินเหตุไปมันก็ไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภคแต่ของทางร้านคาร์ไบเราคำนึงว่าถ้าเป็นรถเรานะฮะจุดคุ้มของเราอยู่ตรงไหนหนึ่งเราต้องได้คุณภาพที่ คุ้มค่าเงินหลักการคิดอย่างนั้น แล้วก็ปูพื้นนะครับของทางร้านเราเนี่ยเราจะตัดลงแนวปูนี่ให้หมดเลยครับเนี่ยในแนวเนี่ยให้ลงตัวหมดเลยหนังที่ใช้เราก็ใช้เป็นหนังตัวหนานะครับหนังตัวหนาในความหมายคือหนังตัวด้านบนนะครับหนาเกรดเดียวกับตัว ตัวทำเบาะและข้างในเนี่ยนะฮะเราก็จะมีฟองน้ำเสริมและก็ตามด้วย XPE ทำไมเราไม่ใช้ XPE หมดมันไม่จะมันกระด้างมันจะไม่ soft นะครับเราเอาฟองน้ำรองนี้เพื่อความ soft นุ่มนะนุ่มเท้าสบายๆนะครับไม่ใช่ว่าเอา XPE ลองไปทั้งหมดมันก็กระด้างเราใช้ XPE เฉพาะดวงด้านล่างอย่างเดียวนะครับกับตัวหนังที่เกรดทน และก็ด้ายที่เย็บที่มีคุณภาพ สนใจสินค้านะครับติดต่อมาได้นะครับที่ 0917099960 0917099960 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับนะภายใต้ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์ ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเราอยู่ที่ลาดพร้าว124เข้าซอยลึกนิดนึงซอย9นะครับจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้านะฮะที่ได้ให้ถ่ายวิดีโอนี้ยังไงก็ขอเชิญนะครับนี่นะฮะในสถานที่ทำงานของเรานะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานที่จอดรถกว้างขวางห้องรับรองลูกค้ามีให้เสร็จนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ